จังว่าสาธุสาธุเดิม ด้วยเดชแก้วอันคุณยังปะไตลานจงกำจัดพ้อยไปงานไกลไล่เวียนนะอันว่าเวียนไปไงสักตัวมันจะบังเบียนนะเจ้าจะกงเกียดเทียนอารมณ์โบเจ้าโงเอา เตือนมงเศร้าให้ตัวเตือนใจเตียง ถึงยำเลี้ยงให้เจ้าใจหงหงดังเสียงไฟฟ้า อันว่าโลกาไข่ขันหวานไอเงื่อนห่างขอให้เจียงสว่างเพียงประดุกนอดังแก้วเจริญเดียว พอพระคุณนั้นดอกนานะสารตาย อิน โอ้ อินได้ นอม
อาจารย์ทำแสงนะครับต่อฤทธิ์พญานาค 3,000 ล้านบาทอนุโมทนาสาธุการนะครับ มันๆปังๆเด้อปีนี้เป็นเจ้าสัวสุคนเด้อ เสียงแค้นถวายปูจากอาจารย์ทองแม็กทับถนนนะครับ เนาะอาจารย์ทองแม็ก ลูกศิษย์ลูกหาอีพอฟังใสทับถนนเท่านี้นะครับ อาจารย์ ต้า โอต้นเนี่ยไม่ใช่หลักกันอยู่ไกลมู อาจารย์ต้นอุบลราชธานี5,000 ล้าน5,000 ล้านหยวน5455ไปพ่ออยู่ไอ ปลอดภัยอีหยังครับ เงินหยวนครับ อาจารย์ชัยสิงห์ขอน ปู่ชัยสิงห์ขอน1,000 ล้านบาทอนุโมทนาสาธุการนะจ๊ะ สาธุเด้อครับผม ไต้หวันมา ไต้หวันกับ5,000นี่กันครับ ไม่ได้ครับไต้หวัน ใบละพันครับ
ใบละพัน เดี๋ยวขอแลกไว้นะ
5,500ได้กันได้500ได้กันได้500
ใบละ500
ได้กันได้500
แลกไป200หาเลขได้แล้ว
เอาเห็ดพิธี
ไปใส่มา ไปใส่มา
คนมาเองแล้วมันเป็นไปบ่ได้นะ
คนละจิตเตยบ่ เตยบ่ <laughs> อาจารย์ผ่านได้เพียง อาจารย์ครูบาอาจารย์ท่านไหนจะติด ติดเผิงติดเทียนเนาะหมอมาหมอแค้นเนาะ ปูดึงไปได้ลูกมันเหมือนสัตว์ เอาไปเน็บใส่แค้นเพิ่นได้เด้อครับเด้อ เอาไปเน็บใส่แค้นเพิ่นได้เนาะมันจังสิจัดสิจานก็เก่า อาจารย์จักร้อยเนี่ยผู้ละร้อยผู้ละร้อยเนี่ย ไปเน็บใส่แค้นเพิ่นไว้ นั่นไอ้เกวาลินไปแล้วไอ้เกวาลินเนาะติดเผิงหมอมาหมอแค้น ถวายปูโสรสนั่นพอเข้ามา ก็ว่าจะเป็นกองเง่าหมอลำก่อนเสียงแค้นลำมักตัว เห็นว่าเป็นงานกองเง่าทุกปีเด้ ปูเถ่าเฮา เมื่อนี้ญา นวลมาเป็นตัวแทน เนาะตัวแทนสมใหญ่อีพอของเฮา เนาะมาหอดมาถึง เอาล่ำใช่บ่ เอาล่ำใช่จักก่อนบ่หมอลำ กินน้ำบ่หมอมา เอาน้ำไปเนี่ย เอาหมอลำไปไหมหมอลำ <laughs> หมอลำบวชอยู่เป็นยังไงอยู่ เอาแม่เอาไหม
ขอบคุณพี่สาวนะคะพี่หมวยนะคะ เสียบเข้าไปเลิกๆเด้ออาจารย์ไอเสียบเข้าไปใน ไม่อาจารย์ต่อติ ก็จะรักเมียแห้ง
เอาว่ามันสีล่ำบ่มัน
สะอ่อนเสียงแค้นอดบ่ได้ดอกค่ะ ลำถวายปูโสรสจักหน่อย ได้ยินเสียงแค้นแล้วอยู่บ่ได้ อาจารย์ขึ้นหัวให้ข่อยไม่แน่อาจารย์หมอแค้น ขึ้นหัวให้ไม่แน่ เตรียมเงินติดเพิงเด้อ มันแดดนะ มายืนอยู่นี่ก็ได้เนาะค่ะ ลำโพงอยู่นี่ เอาละนี่จังหวัดสาธุสาจังหวัดสาธุเด้อ อภิวันทานอมจอมใจแก้วเงินคุณพยกใส่กลางกลมกลุ่มใส่เสียนสาธุเด้อข้าขนบนอบน้อมนอบน้อมถวายบาทบังคมขอพนมมือนบแด่พระพรหมบนฟ้าเทวบุตรทั้งห้าเทวดาทั้งสี่ธรณีนาคนามนังน้อยเมขลายานั่นแล้วยามีแนวเบียดข้างกายออกให้ไกลข้าขอเชิญเด้อละมันเทพไทย เทพไทยทั้งหมู่อินพรหมพระยายมนาข้าวนาคเน่าในน้ำเชิญทางกำหัวดำแม่ดำแบ่งให้มาแล้วขึ้นทานเดี๋ยวนี้อย่านานคุณครูกกขอให้มาอยู่ข้างคุณครูกลางขอให้มาสว่างใส่นางใบเบาวลำสิงแค้นเขาเชิญถึงคุณผู้เฒ่าพ่อแม่ คุณเลอมาด่า12ไอ้ซอยกองกันไว้ให้ลำดีเสียด้วยแขนกวยออกทาด้านจังหวะเด้อละแม่ละวาดก่อนวาดก่อนก่อนได้แข่งขันเชิญมาเบิดทุกสัน ทุกสันพวกหมู่เทวาเทวดาย่อยกใส่หัวเหนือเก่าคุณพระเสาเสียงแก้วแนวบดีให้แตกบันคุณพระเว สุวรรณขอให้มาอยู่ข้างนำหายาสุไลสาธุเด้อสาธุเด้อให้ผู้ขาขึ้นได้ ขึ้นได้ทุกอย่างทั้งก่อนสีทันดอนลงลัดตัดเอาลำใด ภาษาไทยยกออกก่อนลำก็ให้เรียนให้เด้อพ่อให้เด้อแม่ให้มันเหมือนแม่เขาคุณข้าว่าสั่งสอนอย่าได้ทุกข์ยากหอนยากหอนแบบบอลลำตัดแบบสะบัดทั้งหัวให้เบียดเอวทั้งคนไอ้คนหลงฟอนไอ้คนหลงฟอนละไอ้คนหลงฟอนฟังก่อนเสริมมวลไงแปลงนวลเด้อละแม่ละขึ้นหน้าขึ้นหน้าเพราะปานฟ้าลวงบน ลวงบนละเป็นฟ้าลวงบน สีหน้านวลคนอ้วนของใหญ่นักเลงยาน โอ้เสียงใหญ่วะเสียงใหญ่วะอาจารย์ <laughs> ขอบคุณค่ะตอนนี้นะครับปู่ฤาษีอำนาจมาแล้วอาเกวลินขอลงไว้สนิทสกรขอบคุณค่ะ
กำพร้าพ่อตั้งแต่7 วัน
หน่อย ยก
แล้วได้เห็นแม่ไก่ ใจ แล้วมาที่ไอ้บุญน้อยแล้วเขียนเคยนอนก่อนเมื่อตามโกปนมร้อนนอนถึงสินจุดจางไว้ผัดไทยอ่างเพิงพา อย่างลมพัดลงโลซาสะบัดปาหนาสังหรณ์เริ่มหมอนอนลงไปจะเดือดเดือดเออ เออเออเออ บัลลาย ตั้งแต่ไหนเมื่อใดนาบัดนี้นางบ่ฮู้ สอง เมื่อต่างผู้พนมบอนว่านุ่งสินสุดจางไว้ไทยอ่างเพิงผ้า อย่างลมพัดสุดจ้าสะบัดปาหนาสังหรณ์เริ่มมานอนลงไปจะเดือดเดือดทั้งขเดือดเดือบันลาย ปันว่าใจหนึ่งได้กายกำขมิ้นดำมากำข้อจอจากคาใจนางนอง และจึงได้มีคำของเอ้ยบ่ฮู้ ทาง เชิญพระเจเจ็ดขา ปันว่าใจหนึ่งได้ปันว่านั่งตกกลางวิ่งไล่ใจหายแล่นหนีตายบัดนี้ใจ ร่าง กายทะมินหมอ มากำคงมาตีไว้ นางตกใจผัดห้องหู เบิ่งตายาตนโตหูตาพันเล็บแถวคือด้ามงาหักมัน มาที่นางแห่งงานร้อนอ่านขอชีวิต มันบ่ใครคำเออ
ฝากติดตามช่องเจ๊หมวยเบิกบานด้วยนะคะ